สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับรถ Honda Scoopy i นะครับคันนี้มันจะไฟหน้าไม่ติดนะครับผมนะครับ ไฟหน้าไม่ติดนะครับ ไฟสูงก็ไม่ติดไฟต่ำก็ไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวเราจะอันนี้ผมสตาร์ทรถแล้วนะครับ ผมเปิดไฟนะครับ นะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ไม่ติดเลยนะครับผม แต่ว่าไฟหรี่ติดนะครับ ไฟหรี่ซ้ายขวาแล้วก็ไฟท้ายติดอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะมา ถอดดูหลอดไฟนะครับ ถ้าหลอดไฟไม่ขาดก็คงจะเป็นที่สวิตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนใหญ่จะเป็นที่หลอดไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ Scoopy i นะครับ Honda Scoopy i ครับรุ่นนี้นะครับ เวลาที่เราจะถอดโคมไฟหน้าเนี่ย มันจะมีน็อตแค่สี่ตัวนะครับ นะครับน็อตแค่สี่ตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ ตัวสามตัวสี่นะครับ น็อตสี่ตัวแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับ ถอดง่ายอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดออกมานะครับ มาเช็คหลอดไฟดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆรุ่นนี้มันจะมีน็อตแค่สี่ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับถอดง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าหลอดไฟรุ่นนี้ หลอดไฟรุ่นนี้มันจะเป็นเอ่อ คล้ายๆกับรถยนต์นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับรถยนต์ มันจะเป็นหลอดสามขั้วนะครับ นะครับ มันจะ รุ่นนี้มันจะราคาจะแพงหน่อยนะครับถ้าเป็นปกติอ่ะมันจะ หลอดธรรมดาทั่วไปมันจะไม่แพงนะครับ นะครับรุ่นนี้มันจะเป็นหลอดสามขั้วนะครับนะครับ มันจะคล้ายๆกับรถยนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ยางเอ่อยางกันฝุ่นออกนะครับยางกันฝุ่นออกไป นะครับหลอดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คหลอดกันนะว่าหลอดมันขาดหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ สิบสองโวลต์นะครับสามสิบห้าวัตต์ เอ่ออันนี้ผมเช็คดูไส้มันก็ยังไม่ขาดนะครับ ไส้มันไม่ขาดนะ เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาเทสดูนะครับว่ามันติดไฟหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่เอาไว้ทดสอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสิครับว่า หลอดไฟมันขาดหรือเปล่า อันไหนขั้วลบครับนี่ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนอันไหนขั้วลบนะครับ อ๋อ อันนี้ขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ หลอดดีอยู่นะครับ หลอดไม่ขาด แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ เคสนี้จะไม่เหมือนเคสที่แล้วนะครับ เคสที่แล้วก็คือว่า หลอดไฟขาดนะครับ แต่อันนี้ผมถอดมาหลอดไฟนะครับ ไส้มันยังดีอยู่ นะครับ อันนี้เราจะไม่ได้เปลี่ยนหลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไฟว่ามันเข้า ขั้วหรือเปล่านะครับ อันนี้หลอดไฟดีอยู่นะครับ เวลาจับหลอดเรา พยายามอย่าจับตรง หลอดมันนะครับ ให้เราจับตรงขั้วนะครับ ถ้ามือเรานะครับ มือเราไปจับโดนหลอดมันอ่ะ มันจะทำให้หลอดแตกนะครับ เพราะว่ามือเรามันจะมีพวกคราบไขมันอะไรพวกนี้ครับ ถ้าไปโดนมันอ่ะมันจะแตกได้นะครับ เวลาที่ มันใช้งานไปนานๆนะครับมันร้อนนะครับ มันร้อนมันจะแตก อันนี้จะเป็นขั้วขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็สูงต่ำนะครับ นะครับ หลอดดีอยู่นะครับ โอเค หลอดดีเราไม่ได้เปลี่ยนหลอด เดี๋ยวเรามาดูสวิตช์ไฟกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คไฟกันนะครับ ว่าไฟออกจากขั้วมาหรือเปล่านะครับ ใช้หลอดเดี๋ยวเราจะมาใช้หลอดในการเช็คนะครับ ว่าเวลาที่เราเปิดสวิตช์ไฟเนี่ย ไฟมันมาที่ขั้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ test หลอดก่อนนะครับ ว่าหลอดผมใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมา test หลอดกันก่อนนะครับ โอเค อันนี้หลอดผมดีอยู่นะครับ ผมจะเอา ปลายด้านหนึ่งนะครับ คีบไปที่ขั้วลบนะครับ ขั้วลบเนี่ยมันจะเป็นสายสีเขียวนะครับ อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมีสองขั้วมันจะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวเราผมจะมาสตาร์ทรถแล้วเราจะมาจิ้ม ดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ผมได้สตาร์ทรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่า ไฟมันมาที่ขั้วหรือเปล่า อ้าวไฟไม่มานะครับ ไฟไม่มาเฉย อันนี้ เดี๋ยวผมจะกดไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำก็ไม่มานะครับ เปิดไฟสูง ไฟสูงก็ไม่มานะครับ ไฟสูงไฟต่ำก็ไม่มานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้ปกตินะมันจะมี สัญญาณนะครับไฟโชว์ไฟสูงนะครับตรงนี้ อันนี้ผมเปิดสวิตช์แล้วมันก็ไม่โชว์นะครับแสดงว่า ไฟอาจจะไม่มาเลี้ยง ที่สวิตช์นะครับ ไฟอาจจะไม่มาเลี้ยงที่สวิตช์ เปิดไฟเลี้ยวก่อน ไฟเลี้ยวติด บีบแกติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวผมจะมาดูฟิวส์ก่อนมีฟิวส์เปล่าไม่รู้นะครับรุ่นนี้เดี๋ยว ไฟท้าย ไฟท้ายติดอยู่นะครับไฟท้ายนี่น่าจะพ่วงกับเอ่อ น่าจะพ่วงกับตัวนี้นะครับ ไฟหรี่ เดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับว่ามันมีฟิวส์หรือเปล่านะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดดูแบตเตอรี่นะครับผมจะมาดูฟิวส์นะครับว่า รถสกู๊ปปี้ไอรุ่นนี้มันมีฟิวส์ที่เกี่ยวกับไฟหน้าหรือเปล่านะครับ มันมีฟิวส์แค่สองตัวนะครับ ฟิวส์มันก็ไม่ขาดนะครับผมจะใช้ check lamp ใช้หลอดไฟในการเช็คนะครับ นะครับตัวนี้ก็โอเคนะครับตัวนี้ก็ฟิวส์ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูฟิวส์อีกตัวหนึ่ง ฟิวส์ตัวนี้มันต้องเปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับมันถึงจะติด เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟนะครับ โอเค เปิดสวิตช์ไฟละเดี๋ยวเรามาเช็คดู ก็ติดดีอยู่นะครับ โอเค มันก็ไม่มีฟิวส์ที่เกี่ยวกับสวิตช์ไฟนะครับ แต่ว่า ไฟมันไม่ออกที่ขั้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตัวนี้มาดูนะครับว่าไฟมันมารอที่ ขั้วสวิตช์ไฟหรือเปล่านะครับถ้ามันมีไฟมารออยู่ตรงนี้แสดงว่าสวิตช์เสีย นะครับแต่ถ้ามันไฟมันมาไม่ถึงตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ตรงอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะสวิตช์ไฟตัวนี้มาเช็คดูนะครับ ตำแหน่งอื่นใช้ได้หมดนะครับไฟเลี้ยวแตร เหลือแต่สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ครับเฮ้ยสวิตช์ไฟสูงต่ำตัวนี้ครับ ไม่แน่อาจจะเป็นที่สวิตช์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ มันคล้ายๆกับขั้วตรงนี้ครับ ขั้วตรงนี้มันจะเข้าไม่สุดนะครับเดี๋ยวเราลองขยับเข้าไปให้มันสุดๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับขั้วเอ่อขั้วสายไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะดันให้มันเข้าให้มันสุดๆดูสิ อ๋อมันได้แค่นี้นะครับ มันได้แค่นี้มันก็เข้าไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะสวิตช์ไฟมาดูนะครับ จะแกะสวิตช์ไฟมาดูก่อน นี่เลย อ่ะโอ้โห ขั้วเป็นรอย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทแล้วก็เช็คไฟดูนะครับ
อันนี้ที่เปลี่ยนน้ำมัน
ลืม
หลายคันไม่มาเอาเยอะ
ครับ
อันนี้ก็ขอโทรศัพท์เขาสิเสร็จแล้วจะมาเอา
อะไรนะครับ
เออถามว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรบอก
อ๋อ ครับผม อันนี้ไฟมาอยู่นะครับ ไฟมารออยู่ตรงนี้ละ ไฟมารออยู่แล้วนะครับ โอเค แบบนี้น่าจะเป็นที่สวิตช์ไฟนะครับ นะครับ ถ้าไฟมารอแบบนี้ก็โอเคนะครับ สบายใจได้ อาจจะเป็นที่สวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟมีปัญหา สวิตช์ไฟตัวนี้มันมีขายอยู่นะครับ แยกขายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแกะมาดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันขั้วสกปรกเราก็ขัดได้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าขั้วมันไหม้แล้วก็จะเปลี่ยนเลยเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะสวิตช์ อันนี้อันนี้ขั้วมันไหม้แล้วนะครับ ขั้วไหม้ด้านนี้มันจะไหม้นะครับ ทีนี้ ถ้าขั้วไหม้แบบนี้เราจะขัดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า หน้ามันไม่ ด้านหน้ามันไม่เสมอกันแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับผม ครับเอ่อขั้ว ขั้วเส้นสีขาวตัวนี้มันจะมีรอยไหม้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่าขั้วมันหลวมนะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันแน่นนะครับ โดยการ บีบขั้วนะครับ เข้าหากันนะครับ เราจะใช้ตัวนี้งัดนะครับ บีบขั้วให้มันเข้าหากันนิดนึงนะครับ ถ้ามันหลวมเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของไฟมัน อ่า ไฟมันกระโดดนะครับ มันจะทำให้ขั้วมันร้อนขั้วละลายนะครับ ถ้าขั้วมันไม่แน่นนะครับ ขั้วไม่แน่นเนี่ยไฟมันจะกระโดด spark นะครับ แล้วก็จะบีบ งัดตัวนี้บีบขั้วมันให้มันแน่นนิดนึง เวลาที่เราสวมมันจะได้แน่นๆนะครับ คันนี้มันจะเป็นที่สวิตช์ไฟนะครับ มันจะไม่ใช่ที่หลอดนะครับ แต่ถ้าบางคันบางกรณีเนี่ย มันจะเป็นที่หลอดหลอดขาด อันนี้หลอดไม่ขาด นะครับ มันมีหลายอาการอาการเดียวกันนะครับ แต่ว่า สาเหตุคนละสาเหตุนะครับ โอเคขนาดนี้น่าจะพอนะครับ แน่นเกินเดี๋ยวมันจะเสียบไม่เข้านะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้เราก็ได้ซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับของ Scoopy i นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แล้วก็ลองมาเทสกันเลยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเข้าพอดีนะครับ อันแรกที่ผมถอดมาครั้งแรกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเข้าไม่สุดนะครับ มันจะมีผลทำให้มันขั้วมันหลวม อันนี้ผมใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถแล้วก็ลองไฟกันดูนะครับ อันนี้เลยไฟขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือไฟสูงเนี่ย ไฟมันจะโชว์นะครับ สีสีฟ้านะครับ อ่าอันนี้ปิด อันนี้เปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คขั้วกัน เช็คขั้วกันเลยนะครับ นี่ครับติดแล้วนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ เดี๋ยวผมจะกดไฟต่ำ ไฟต่ำนะครับ ติดแล้วนะครับผม คันนี้เนี่ยมันจะเป็นที่สวิตช์ไฟนะครับ ไม่ใช่ที่หลอดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยว ก็อ่าก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปแค่นั้นก็เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเทสไฟสูงไฟต่ำนะครับ ครับผมสำหรับคำนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ